สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ ท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะในแนวทางฮานอย3นอยนะคะ พี่น้องจ๋าก่อนที่จะไปรับชมนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิงนะคะ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ก็มาสรุปผลของวันที่ 20 ก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมของวันที่ 21 นะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเนาะจ๋าพี่น้องจ๋าสำหรับสูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ ให้เด่น 7 นะคะ วิ่ง 5 นะคะ รอบปกติรอบพิเศษนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ 84 นะคะ 84 ไปแตก สูตรวัดใจนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นสูตรเม็ดเดียวไม่แตกนะคะ 81 ก็ไม่มานะคะ ตอนแรกใจแป้วแล้วนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่าน ใจแป้วว่ามันมา 7 นี่มาออกอะไรเนาะในรอบเฉพาะกิจนะคะเพื่อนๆ พอดีมาแล้วใจแป้วแล้วคิดว่าไม่มาเนาะมารอบปกตินะคะ75นะคะ ตัวชอบนะคะตรงๆเนาะ มาทั้งตัวเด่นและตัววิ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเจาะเข้าเนาะ66ไม่แตกนะคะ รอบ VIP 53 มาตัววิ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเจาะไม่แตกนะคะ77มาอีกนะคะ จริงๆถ้ามารอบปกตินะคะ จริงๆไม่ต้องตามก็ได้นะคะ เพื่อนๆพอดีมานะคะ เจาะเข้า77นะคะ สูตรเม็ดเดียวของเราเข้า2คู่นะคะ เข้ารอบปกติ75นะคะ ตรงๆแล้วก็77รอบ VIP นะคะ ไปตามลุ้นตามเชียร์กันต่อนะคะสำหรับวันที่21นะคะ วันที่21นะคะ ไปตามกันต่อนะคะ ปี64แนวทาง ฮานอย ก็ยังเป็นฮานอย3นอยอยู่นะคะ3นอย จ่อให้2ตัวบนล่างนะคะ สูตร1เม็ดเดียวนะคะ สูตร1เม็ดเดียวนะคะ ถ้าตัวเด่นมาเจาะยังไงก็เข้านะคะ ก็มานะคะ แต่ถ้าตัวเด่นไม่มานะคะ เจาะยังไงก็ไม่เข้านะคะ1สูตร1เม็ดเดียวสายรูดนะคะ เอาใจสายรูดของเราเนาะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กับช่องเพียรพารวยชาแนลด้วยนะคะ เด่น1นะคะสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ วันที่ 21 เดือน 4 ปี 64 นะคะ ให้เด่น1นะคะ วิ่ง 5 นะคะ เรามาเจาะคู่1กันนะคะ 10 11 12 13 14 15 16 17 18 และ 19 นะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับด้วยนะคะ ก็ไม่ได้การันตีนะคะ ว่าจะมา 100% เพียงแต่เจาะไปตามสูตรกำลังรายวันนะคะ ก็ถ้าหากเข้าก็ดีใจด้วย แต่ถ้าหลุดก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ชอบนะคะ 11 12 นะคะ 13 14 18 และ 19 นะคะ ถ้าชอบก็เก็บไว้เป็นแนวทางนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ รอลุ้นรอออกนะคะ วันพรุ่งนี้นะคะ วันที่ 21 เดือน 4 นะคะ ไป 24 แล้วเพื่อนๆ ก็รอลุ้นรอออกนะคะ รอลุ้นด้วยกันนะคะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะ โชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆปังๆนะคะ คลิปนี้จบคลิปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ